เผยภาพ Nissan Ariya ปรับไมเนอร์เชนจ์หน้าคล้าย Leaf เตรียมเปิดตัวที่ญี่ปุ่น Nissan Ariya โฉมไมเนอร์เชนจ์เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งาน JapanMobilityShow 2025 ประเทศญี่ปุ่น วันที่ 29 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ปรับหน้าตาละม้ายคล้าย Leaf โฉมปัจจุบัน Ariya เป็นรถครอสโอเวอร์ไฟฟ้าขนาดกลาง ถูกเผยโฉมครั้งแรกเมื่อปี 2563 และทยอยทำตลาดในบางภูมิภาค เช่น อเมริกาเหนือ ยุโรป ออสเตรเลีย และญี่ปุ่น จนล่าสุดทางนิสสันได้เผยภาพ Ariya โฉมไมเนอร์เชนจ์ก่อนเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งสำคัญของญี่ปุ่น เผยให้เห็นดีไซน์ด้านหน้า คล้ายกับ Leaf Generation ที่ 3 ที่เพิ่งเปิดตัวไม่กี่เดือนที่ผ่านมา Ariya โฉมไมเนอร์เชนจ์มีการปรับดีไซน์ด้านหน้าแตกต่างไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด โดยออกแบบชุดไฟหน้าแบบพาดยาว เชื่อมกับ Daytime Running Light แนวตั้งทั้งสองข้าง ซึ่งเป็นแนวทางการออกแบบเดียวกับ Leaf รุ่นใหม่ บริเวณช่องดักลมด้านล่าง มีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อย พร้อมถอดไฟตัดหมอกออกไป แลกมาด้วยโลโก้นิสสันแบบเรืองแสงได้ ขณะที่ซุ้มล้อยังคงตกแต่งด้วยสีดำเงา พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ แต่น่าเสียดายที่ยังไม่มีมุมมองด้านหลังเผยออกมาในขณะนี้ แหล่งข่าวเพิ่มเติมระบุว่า Nissan Ariya โฉมไมเนอร์เชนจ์จะถูกเพิ่มเติมด้วยระบบ Infotainment จาก Google ระบบจ่ายไฟ Vehicle to Load และช่วงล่างที่ถูกปรับปรุงสำหรับตลาดญี่ปุ่นโดยเฉพาะ